สวัสดีค่ะ พี่น้องจ๋ามาเจอกับฝรั่งสร้างบ้านอีกแล้วนะคะ วันนี้มาทอดปลาทูนะคะ จะมาทำเมี่ยงปลานะคะ ปลาทูตัวใหญ่ๆนะคะ กับข้าวมื้อเย็นเรานะคะ นี่ค่ะ เส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่นะคะ เส้นหมี่ แล้วนี้ก็น้ำจิ้มนะคะ มีพริกกระเทียมถั่วชูรสนะคะ ชูรสเกลือนะคะ เดี๋ยวนี้เราก็ต้มน้ำเราจะลวกเส้นนะคะ ติดตามรับชมเราได้นะคะ กับข้าวมื้อเย็นของเรานะคะ ปลาทูนะคะปลาทูเราไปซื้อมานะคะ2ตัว100โคนนะคะ ไม่สวยเลย กลับยากเหลือเกินนะคะกลับ นี่จ้า โอ้ย กล้องล้มนะคะ กล้องล้ม กล้องล้ม ตอนนี้เราก็จะมาปั่นน้ำจิ้มนะคะ Darling, glöm köp มะนาว เราลืมซื้อมะนาวนะคะ FC โอเค รสชาติเข้มข้นค่ะ ขาดเปรี้ยวหน่อยนะคะ ขาดเปรี้ยวนะคะ รสชาติเผ็ด ขาดมะนาวนะคะ มะนาวกับน้ำตาลนะคะ เสร็จค่ะ เสร็จ เสร็จ เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วน้ำมาจากไหนเนี่ย น้ำจิ้มเราก็เสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาลวกเส้นนะคะ ลวกเส้น เราลวกเส้นหมี่นะคะ เราลวกเสร็จเดี๋ยวเราก็จะเอาขึ้นเลยนะคะ แป๊บเดียวนะคะ เอากระดาษมาเตรียมซับน้ำมันนะคะ ทุกคนค่ะ นี่ค่ะ ปลาทูเสร็จแล้วนะคะ เส้นหมี่เราก็เสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็เหลือแต่น้ำจิ้มนะคะ น้ำจิ้ม น้ำจิ้ม ค่ะซะ นี่ค่ะ น้ำจิ้มค่ะ ข้นเข้มนะคะ น้ำจิ้มเมี่ยงปลานะคะ ทุกท่านค่ะ คลิปนี้ก็มาทำเมี่ยงปลาทูนะคะ กินคู่กับเส้นหมี่แล้วก็ผักหลายๆชนิดนะคะ เป็นอันว่าเสร็จสิ้นแล้วนะคะ กับข้าวของเรามื้อนี้นะคะ ทุกคน นี่จ้า เดี๋ยวเราก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถอนต้นผักนะคะ มากินแกล้มนะคะ คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย <laughs> อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้เราทำคลิปใหม่ๆนะคะ ทุกคนค่ะ